Sozinho aqui de novo.
ค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับสู่ช่วงที่สองของรายการผู้หญิงคนเก่งนะคะ คุณป้อคะ สวยๆมั่นๆอย่างนี้ทราบมาว่าเป็นนักแข่งรถด้วย
ใช่ค่ะ
เล่าที่ไปที่มาให้ฟังหน่อย
คือจริงๆตอนแรกเลยเนี่ยไม่เคยคิดว่าตัวเองจะสามารถเป็นนักแข่งรถได้ค่ะ แต่ด้วยความที่สนิทกับพี่ชายอย่างที่เกริ่นไปแล้วอะนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยพี่ชายป้อเนี่ยแข่งรถมาตั้งแต่เด็กอะค่ะ ก็คือแบบเหมือนขับโกคาร์ทนู่นนี่นั่น
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็แบบขยับขึ้นมาแข่งรถ ป้อเองเนี่ยก็จะติดสอยห้อยตามพี่ชายไปด้วย ไปเชียร์ขอบสนามอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
จนเมื่อสักประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้วทาง Toyota Motor Thailand เขาก็จ้างกระแตกับชมพู่
อืม
ให้มาแข่งรุ่น Vios One Make Race ค่ะ
ค่ะ
พี่ชายป้อก็เลยแบบ เอ๊ะ เขายังแข่งได้เลย มีผู้หญิงมาแข่ง น้องฉันก็ต้องทำได้สิ อะไรอย่างเงี้ย พี่ชายก็เลยชวนบอกไหนๆมาสนามและ ก็ลงไปแข่งด้วยเลยละกัน
ค่ะ
ก็เลยเริ่มจากตรงนั้นค่ะ
ตอนนั้น คิดยังไงคะอยากอยากลงแข่งจริงๆหรือเปล่าหรือเป็นคนรักความเร็วอยู่แล้ว
จริงๆปกติเนี่ยเป็นคนขับรถเร็วมากอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แบบว่าสมัยเด็กๆแบบเวลาขับตอนฝึกหัดขับรถใหม่ๆอะค่ะ คุณแม่ก็จะให้คนขับรถนั่งไปด้วย
ค่ะ
คนขับรถก็จะกลับมารายงานคุณแม่ว่า เออช่องที่ผมไม่กล้าไปน้องยังกล้าไปเลยครับ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ค่ะ
ก็ชอบมาตั้งแต่เด็กๆ พี่ชายก็ทราบอะค่ะ ว่าเป็นคนขับรถเร็วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอ่ะเออเนอะน่าจะสนุกดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เห็นพี่ชายแข่งก็เออดูสนุก ก็เลยไปลองค่ะ พอไปลองก็ติดใจอะค่ะ
ใช่เลย
ใช่เลย นี่แหละ <chuckles> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคุณคุณป้ออ่าขับรถล่ารางวัลหรือว่าเพื่อความสนุกความสุขเท่านั้นด้วย
ต้องบอกว่าเป็นงานอดิเรกค่ะ
ค่ะ
ก็คือขับสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนแบบไปสังสรรค์กับพี่ชายกับเพื่อนพี่ชายกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ถ้าได้รางวัลก็ถือว่า เป็นความภาคภูมิใจของเรา
ก็คือมีเคยเคยได้มาแล้วด้วย
มีค่ะ เคยได้ค่ะ
ได้อ่าทราบมาว่ากำลังจะมีการแข่งขัน
ใช่
เร็วๆนี้
ค่ะใช่ค่ะอีก
ค่ะ
สอง อาทิตย์ข้างหน้าค่ะ ก็จะมี
ฟิตไหมคะ พร้อมไหมคะ
ก็เพิ่งไปซ้อมมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว จริง ๆ แล้วการขับรถแข่งยากนะคะ ที่เราจะบอกว่าเราพร้อมมาก
อือฮึ
ๆคือเราคงพร้อมให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็พยายามทำให้ดีที่สุด
นอกจากแข่งรถแล้ว มีอีกงานอดิเรกหนึ่งทำเยอะนะคะ เห็นบอกทำรายการชวนชิมอาหารด้วย
<laughs> ใช่ค่ะ ก็เป็นรายการชื่อแอบอร่อยกับป้อมูนูค่ะ
ทำไมมูนูไม่เหมาะไม่เมนูอ่ะ
<laughs> เป็นมูกับนูค่ะ จริง ๆ แล้วมูกับนูเนี่ยเป็นชื่อน้องหมาป้อค่ะ
อ๋อโอเค
ตัวหนึ่งเนี่ยชื่อลามู แต่ว่าลามูมันยาวไปป้อก็เลยตัดใช้ว่ามูอย่างเดียวอีกตัวหนึ่งเนี่ยชื่อตุนู
ค่ะ ค่ะ มูค่ะ โอเค
ก็เลยใช้ว่านูเป็นป้อมูนู
โอเค
แล้วคือคอนเซปต์ของรายการเนี่ยก็จะมีการให้คะแนนนะคะโดยใช้น้องหมาของป้อสองตัวเนี้ยให้คะแนน
อือหือ ว่าจะชิมมาไหน
ว่าเอ่อน้องมูเนี่ยค่ะเป็นเอ่อคะแนนของความอร่อยอะค่ะถ้าเกิดมีคะแนนของน้องละมูเยอะก็แสดงว่าเจ้านี้อร่อยมาก
ค่ะ อร่อยจริง
แล้วถ้าเกิดมีตุนูเยอะเนี่ยก็แสดงว่าคุ้มค่า เพราะตุนูเนี่ยเป็นน้องหมาที่ชอบทานมากและทานเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
ประมาณนั้น
ทราบมาว่าความแตกต่างของคอนเซปต์รายการคือต้องบุกไปด้วยที่ร้านใช่ไหม
ใช
จะไม่บอกเขาล่วงหน้า
่ ใช่ค่ะ
คือยังไงคะ ต้องทำการบ้านก่อนไหมว่าได้ยินมาว่าร้านนี้เปิดใหม่หรือว่าน่าจะอร่อย
ใช่ค่ะ คือ คือร้านที่เลือกเนี่ยจะเป็นร้านที่ป้อเลือกเอง บางร้านเนี่ยก็จะเป็นร้านที่เหมือนป้อไปลองแล้วป้อชอบอยากจะบอกต่อ
ค่ะ
บางร้านเนี่ยก็ไปลองกันสดๆก็มี แล้วก็บอกตามความจริง คือ คือก่อนหน้านี้คอนเซปต์คือตามชื่อรายการเลยค่ะ แอบอร่อย
ค่ะ
คือเราก็จะแบบว่าเข้าไปเลย แล้วก็ไปชิมไปสั่งเหมือนปกติเวลาเราเข้าไปทำไม่มีการเซตใดๆทั้งสิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็บอกคุณผู้ชมตามความจริงว่าอันนี้อร่อยอย่างนี้ยังไง เอ่อ ควรจะสั่งอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่มาของรายการนี้คือเป็นคนชอบทานหรือว่ายังไงคะหรือว่าอยากทำรายการของตัวเอง
คือจริงๆแล้วป้อเป็นคนชอบทานมาก เป็นคนชอบทานมากๆเวลาไปเที่ยวไหนหรือว่าเวลาไปทำงานก็แล้วแต่เนี่ยไปสถานที่ใหม่ๆป้อจะต้องแบบทำการหาร้านอาหารก่อน
ค่ะ อือหือ
กองทัพเดินด้วยท้องค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอหาร้านอร่อยๆทาน
ค่ะ
แล้วพอไปกับเพื่อนที่เป็นเจ้าของเว็บไซต์อันที่มีรายการป้อเนี่ยค่ะ เขาก็บอกไหนๆก็เป็นคนหาข้อมูลอยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนชอบทานมากๆ แล้วก็ส่วนใหญ่ร้านที่ป้อไปก็ค่อนข้างโอเค เขาว่าเออเราก็น่าจะมาบอกต่อแชร์ข้อมูลให้คนอื่นเขา
ค่ะ
รับรู้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของรายการค่ะ
ตอนนี้คุณป้อช่วยทั้งธุรกิจที่บ้านดูแลโปรเจกต์ใหญ่ๆ
ค่ะ
โครงการเป็นพันๆล้าน มีรายการของตัวเอง แล้วก็ยังแข่งรถเนี่ย ความสุขคุณป้อตอนนี้อยู่ที่อะไรคะ
จริงๆแล้วตอนนี้ที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็มีความสุขนะคะ ก็แข่งรถก็สนุก ทำรายการอาหารก็สนุก เพราะว่าเราก็จะได้ไปชิมอาหารไปทานอาหารแบบที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เหมือนแบบหาอะไรใหม่ๆ หาร้านใหม่ๆ ก็เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างสนุกค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าอยู่ในจุดที่อิ่มตัวแล้ว
อ่า
นี่คือสิ่งที่ตัวเองต้องการในชีวิตแล้ว ประมาณนี้หรือเปล่า หรือว่ายังมีอีก <chuckles>
ก็จริงๆก็ยังมีอะไรที่อยากทำอยู่นะคะ
ค่ะ
ป้อเป็นคนชอบทำอะไรใหม่ๆ
อือฮึ
ชอบทำนู่นนี่นั่นหรือแบบบางทีก็เป็นคนชอบเดินทางไปเที่ยวในที่ที่เราไม่เคยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ยังมีอยู่บ้างบางอย่างที่อยากจะลองแล้วยังไม่มีโอกาสได้ลองอะค่ะ
อืม ในวันที่คุณป้อล้ม หรือว่าอาจจะท้อ มีอะไรเป็นสิ่งผลักดัน หรือว่าชี้นำให้ตัวเองลุกขึ้นมาได้อีก
อืมสำหรับป้อเหรอคะป้อว่าครอบครัวค่ะ
อือฮึ
ครอบครัวแบบเป็นแรงผลักดันที่แบบเวลาเราเศร้าหรือเรามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ว่าจะคุณพ่อคุณแม่พี่ชายคือแบบป้อค่อนข้างสนิทกับที่บ้านค่ะมีอะไรก็จะคุยกับที่บ้านค่อนข้างเยอะยิ่งพี่ชายเนี่ยจะแบบเหมือนแบบ
ค่ะ
คือมีสองคนน่ะค่ะก็จะสนิทกันมากก็จะคุยกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ ค่ะ ทำหลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกันอย่างนี้ อ่า หลักการในการบริหารทั้งเวลา ทั้ง ทั้งชีวิตของคุณป้อคืออะไรคะตอนนี้
ของป้อป้อจะเป็นคนวางแผน
อืม
กับชีวิตตัวเองค่ะ
ค่ะ
คือสมมุติว่าอาทิตย์นี้เนี่ยป้อจะมีตารางนัดของป้อที่แบบว่าเซตไว้แล้ว
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาป้อทำอะไรป้อจะ plan ค่อนข้างล่วงหน้า
ค่ะ
อย่างน้อยๆเนี่ยหนึ่งอาทิตย์
อือฮึ
สมมุติเปิดปฏิทินอาทิตย์นี้มาเนี่ยของอาทิตย์หน้าป้อจะเกือบเต็มแล้วค่ะ
อืม
ป้อจะมีแล้วว่าป้อนัดนี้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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบป้อก็จะแบ่งเวลาเลยว่าโอเควันนี้ป้อมีนัดประชุมเท่านี้เท่านี้โมงเวลาที่เหลือป้อจะออกกำลังกายตอนนี้ป้อก็จะนัดเทรนเนอร์ล่วงหน้าหนึ่งอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อือ ฮึๆ การที่วางหลักการอย่างงี้ เพราะว่าช่วยให้เรามีระเบียบวินัยมากขึ้น หรือว่าให้เราเครียดน้อยลงด้วย
เอ่อป้อว่าทั้งสองอย่างนะคะก็เป็นการฝึกระเบียบวินัยของตัวเองว่าเราควรจะต้องทำอะไรมีแผนการกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็ไม่ได้เครียดมากเพราะว่าพอถึงเวลา
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
เราก็โอเคเราก็ไปทำตามที่เราเซตไว้แต่จริงๆป้อก็เป็นคนแอบชิลบ้างนิดนึงคืออย่างบางทีแบบโอ๊ยวันนี้แบบเหนื่อยจังเลยไม่อยากทำอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบว่าโอเคขอสักหนึ่งวันละกันนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ทำอะไรเลย
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
แบบเดินอยู่ในห้องชิลฟังเพลงอ่านหนังสือก็มีอะค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่คือผู้หญิงคนเก่งของเราในสัปดาห์นี้นะคะ หวังว่าเธอจะสร้างแรงบันดาลใจและให้ข้อคิดกับคุณผู้ชมหลาย ๆ อย่างนะคะ ในการที่สามารถจะจัดการและจัดสรรเวลาให้กับชีวิตได้อย่างลงตัวค่ะ คุณผู้ชมสามารถชมรายการได้ทุกวันศุกร์นะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทาง Nation Channel ค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่วันศุกร์หน้า สวัสดีค่ะ
จริงๆแล้วการขับรถแข่งยากนะคะที่เราจะบอกว่าเราพร้อมมากๆคือเราคงพร้อมให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้อะค่ะก็พยายามทำให้ดีที่สุด
อือฮึ ค่ะ ค่ะ